เรียนวันนี้รู้สึกยังไง
Yes.
เรียนวันนี้เป็นยังไง
I am feel good today.
Wow, yeah, wow, good job, well done.
I
โอเค thank you, thank you.
like it.
เอาต่อไปคุณทัศนี พูดอังกฤษนิดนึง พูดอังกฤษหนึ่งวินาทีเอาเอาพูดอังกฤษหน่อย
Everything is okay. Thank you.
Oh, you okay? Wow, โอเค yeah เอาต่อไปคุณพูดพูดสักหนึ่งนาทีครับ คุณกิ่งแก้ว คุณเก่ง คุณเก่งอ่าเปิด phone พูดภาษาไทยก่อน
Everything
อ่าพูดภาษาไทยก่อนเพราะคุณพูดภาษาไทยเพราะ
ทุกอย่าง ทุกทุกทุกอย่างดีค่ะอาจารย์เข้าใจค่ะ
ใช่ไหม ผิดหวังไหมมาเรียนคอร์สนี้
ทุกอย่าง
ผิด หวังไหม
no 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 ค่ะ ไม่ผิดหวังค่ะดีค่ะ
คอร์สนี้ดีสำหรับคุณไหมคอร์สนี้ดีสำหรับคุณไหม
ดีค่ะอาจารย์ ดีเลยค่ะ
อืม ขอบคุณมากนะครับพูดภาษาอังกฤษ
เข้าใจมากขึ้นเข้าใจมากขึ้น
พูดภาษาอังกฤษ
Everything everything is okay. Thank you, teacher.
ว้าว สุดยอด amazing, thank you. โอเค เอาคุณยุพินเสียงแคนเรา ยุพินเสียงแคนอ่ะอ่า คุณยุพินพูดหน่อย
ดีค่ะ พอดีเพิ่งเข้ามาวันนี้
อืมเป็นยังไง
อาทิตย์แรกเลย
กลัวไหมเข้ามาวันนี้กลัวไหม
เก่ง
กลัวไหม
อ่าไม่กลัวเลยค่ะ
กลัวเลเวลไหน กลัวเลเวลไหน
ตื่นเต้นอยู่
เหรอตื่นเต้นเหรอครับ
อะไรนะคะ
เดี๋ยวก็ดีขึ้น ได้ความรู้ขึ้นไหม มันเข้าลงสมองไหม มันลงเซลล์สมองไหม
กล้าอยู่ค่ะแต่วันนี้มันอ่าเพิ่งเข้ามาครั้งแรกตื่นเต้นยังไม่กล้าออกเสียงเท่าไหร่ค่ะแต่
ครับ
ก็ดูวิดีโอทุกวันเลยค่ะ
ดีมาก ดูแล้วไปทวนนะ ทวนทุกวันแล้วพูดตามกินข้าวก็พูดนอนก็พูดให้มันหลับให้มันเคลิ้มไป
ค่ะ
โอเคเปล่าโอเค
โอเคค่ะ
เอาต่อไป ท่าน ซี อี โอ ของเราพูดเยอะๆหน่อยนะ ซี อี โอ ห้านาที เพื่อนกำลังฟังอยู่เนี่ยไหนการสอนของอาจารย์ผ่านไหม
Today was very
เป็นวิธีที่โอเคไหม
ผ่านค่ะอาจารย์ ก็ โอเคค่ะ
หืม
โอเคค่ะ
อืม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 เข้าสมองไหมอ่ะ
ได้ อ่าก็ได้ใน
สมองคุณอ่ะ คุณคุณกันไหมอ่ะ
เข้าค่ะ เข้า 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 ก็ได้เข้าใจมากน้อยอะไรต่าง
อืม
ๆ ว่าจะแต่งยังไง ทำยังไงค่ะอาจารย์ มันก็
อืม
รู้สึกมันเปิดกว้างที่จะรับค่ะอาจารย์ มันไม่
อืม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 
ไม่เครียดไม่ ไม่ไปกังวลว่าจะต้อง
สุดยอดมากเลย
อ่าต้องใส่มุมไหนอะไรยังไงค่ะอาจารย์
อืม
ก็ขอบพระคุณค่ะ
ว้าว โอเค อ่ะเดี๋ยวผมจะสรุป ห้า นาทีเป็นภาษาอังกฤษฟังนะ ถ้าใครตอบได้จะส่งหนังสือให้เนี่ย ส่งหนังสือให้กี่ท่านวันนี้เลือกยกมือเอานะ ใครอยากได้หนังสือยกมือเอา <laughs> If you want my book, you can raise your hand. Raise your hand. I will send my uh, English book. It's a, it's a, uh, you know, it's amazing book for you, everyone. You know, today I'm so happy to have you here to study English on coaching English with me every uh, every Sunday, every Sunday. You know, so uh, this is my first class. You are my first class. อ่าคุณคือรุ่นแรกนะครับ เป็นคลาสแรก uh, for my my uh, you know my fan page, my page, okay, Facebook page, yes. But I will try to do everything for supporting you to better in English in the future.
Don't worry about everything. English is not okay. English is good. English is so bad. English is so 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 no. Um have only one choice. In the next time, in the short time, I will be good at English for sure, for sure. เข้าใจยัง
สิ
Fat, thin,
Fat
thin.
Thin
อ่า
ดีค่ะ
Thin
โห
คุณโจ๊กกี้ คุณโจ๊กกี้เปิดเปิด phone คุณโจ๊กกี้ คุณโจ๊กกี้เปิด phone คุณโจ๊กกี้เปิด phone อ่าพูดคำว่าสองคำนี้สวยๆสวย
Fat.
ๆถูกต้อง
Thin.
สุดยอดนี่แหละคือสุดยอด
Yes.
สุดยอดของคำเลยนี่แหละ นี่แหละสุดยอด ผมค้นหามานานแล้ว
Yes.
Fat,
<laughs>
thin,
Yes.
fat, thin.
West.
เอาคุณทัศนี คุณทัศนีเปิด phone เอาคุณทัศ
West.
เปิดแล้วค่ะ
นีพูดสองคำนี้สิครับ พูดสองคำนี้สิครับ อ้วนกับผอมนี่เอาไว้ก่อนนะ ผู้หญิงต้องอ้วนกับผอมไว้ก่อน <laughs> เอาไว้ก่อน
Fat.
โอ้
Thin.
thin ยังไม่ถูกครับ thin ต้องเอาลิ้นออก เอาลมเป่าด้วย
Thin.
Thin, thin,
Thin.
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 ยังไงให้ลิ้นออกแล้วกัดกับฟันเรา
Thin.
เอาลมค่อยๆเป่า Thin, thin.
Thin. Thin.
Yeah. เออเอาไป Fat, fat.
Fat. Fat.
Thin,
Thin.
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 อ่าเอาคราวนี้
Thin.
โอ้ทำไมคุณดูอ้วนขึ้นจังทำไมคุณดูอ้วนขึ้น พูดสิ คุณดูอ้วนนะ พูดสิคุณดูอ้วนนะ ว่ายังไงคุณ ดูอ้วนนะ
You fat.
พูดใหม่สิเป็นประโยค พูดเป็นประโยค
You fat.
พูดเป็นประโยค ไม่เอา fat อย่างเดียวเขาไม่รู้ว่าใครอ้วน
You
เอา
you you do fat.
โอ้เก่งจัง เก่ง โอ้โห ปรบมือเลยเหรียญทอง เหรียญทอง You look fat. You look fat.
You look fat.
โอ้ You look fat. อ้าวคุณดูอ้วนนะเนี่ย You look fat. You look fat. You look fat.
You look
ถ้า you ดูคุณอ้วนมากขึ้นจะว่ายังไง
fat. You look fat.
เอา
You more look fat.
โอ้เก่งจัง โอ้ปรบมือหน่อยเด้อนี่ You look more fat. You look more fat.
You look more fat. You look more fat.
ถ้าคุณดูอ้วน ขึ้นมากเลยว่ายังไงบัตรคุณดูอ้วนขึ้นมากว่าไงเอา เอาเอาวันนี้เอาหัวหน้าก่อนคำถามแรกเอาหนักๆก่อน
You look you you look very more fat.
No, no, no.
You look so fat.
Very more ก็ได้แต่ไม่เพราะเอาใหม่ You look
So fat.
ถูกอันนั้นถูก
You look
ใช่ You look so fat ได้ครับ
you look
You look so fat ถูกต้องโอ้เก่งจัง
so fat.
ภาษาอังกฤษ หกสิบ ปียอมรับ
อาจารย์จะย้ำ อายเขา
You look more fat much ก็ได้นะครับ
You look more fat.
Much.
Much.
You look you look fat much ก็ได้ You look fat much
You look fat much.
อ่าถ้า อยากเอาสวยๆนะ
You look fat
เอาฝรั่งพูดสวยๆ
much.
much more
You look much
คุณดูแล้วมากขึ้นก็คือ fat อ้วนมากขึ้น
more. อ้วนมาก Fat.
มากขึ้น คุณดูอ้วนมากขึ้นมาก คุณดูอ้วนมากขึ้นมาก You look much more fat นี่คือฝรั่งพูด You look much more จำกลุ่มนี้ไว้
You look much more fat.
เลยว่า much more มากขึ้นไม่
You look much more fat.
ธรรมดายังมากขึ้นมาก ๆ เลย คุณดูอ้วนมากขึ้นมาก ๆ เลย เข้าใจไหมครับ มันต้องอย่างนี้ นี่คือฝรั่งพูด แต่แบบที่คุณกันพูดก็ถูกหมดครับ คุณได้รับสิทธิ์ตรงนั้นทันที ถูกครับ คุณกันพูดก็ถูกไม่ผิดครับ แต่ผมเสริมให้ซะ You look more fat คุณดูอ้วนมากขึ้นนะ
<laughs>
คุณดูอ้วนขึ้นมาก ๆ เลยนะ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะเป็นอารมณ์นี้ มันจะเป็นอารมณ์นี้ much more เอาพูดตามผม ปิดโฟนแล้วพูด
You look much more fat.
ด้วยตามผม much more much more
Much more.
much more
Much more.
much more
Much more.
แปลว่ามากขึ้นมาก ๆ มากขึ้นมาก ๆ much more much more yeah โอเคไหม yeah ฉันฉันรู้สึกว่าฉันอ้วน บอกสิ ฉันกำลังจะอ้วน
ฮะ
ฉันรู้สึกว่าจะเริ่มอ้วนแล้วเนี่ย พูดสิ ฉันจะเริ่มอ้วนแล้วจะว่ายังไง
I I อะไรเนี่ย I I fat.
เอา I I กับ I กับ fat อ่ะ I กับ fat แปลว่าฉันฉันจะทำยังไงนี่ฉันฉันรู้สึกว่าฉันจะอ้วนแล้วตอนนี้จะว่ายังไง ถ้ามันไปไม่รอดก็ I feel fat ก็ก็คือได้ ฉันรู้สึกว่าอ้วนก็ได้ แต่ถ้ามันไม่รอดคือภาษาที่ไม่รอด คือไม่รู้จะเอายังไงกับฝรั่งสมองมันคิดได้แค่นี้ I feel fat
I feel fat เลย
ใช่ สมองมันได้แค่นี้ ฝรั่งต้องเข้าใจฉัน I feel fat ฉันรู้สึกอ้วนนะตอนนี้ right ถูกไหม ถ้าจะถามฝรั่งว่าถูกไหมให้พูดอย่างนี้ right ให้พูดเสียงสูงๆว่า right ถามฝรั่ง
I
right ถูกไหม ถามเขาถูกไหมโอเค right อ้วนบ่ นี่อ้วนบ่นี่
I feel fat.
right เออเขาพูดอย่างเงี้ย เข้าใจยัง ต่อคราวนี้
โอเค
ผมจะไม่ให้พูดมันไม่สวยคำนี้มันเป็นคำป .สี่ ผมไม่เอาคำว่า feel มันเป็นคำป .สี่ ผมจะเอาคำคนทำงานนะครับ ต้องพูดว่า I'm getting I'm getting fat ฉันกำลังเริ่มจะอ้วน getting I'm getting fat พูด getting สิ I'm getting fat I'm getting sleepy ฉันกำลังเริ่มง่วง I'm getting tired ฉันกำลังเริ่มเหนื่อย I getting beautiful ฉันกำลังเริ่มสวย เข้าใจยังครับ เข้าใจยังเออเพราะฉะนั้นคำนี้ต้องมา ห้ามห้าม feel นะ ไอ้ feel นี่มันมันเป็นเด็กป .สี่ เขาพูดกัน ไม่เอา feel ไม่เอา feel ห้าม feel นะครับ ไม่เอา feel เป็น basic ไปนะครับ
ทำไมทำไมพูดคำว่า getting อ่ะ
อ่าเอาดีๆ เอาดีๆ
getting ไม่มีดีไม่มีดี
เริ่มจาก get ตัวนี้ครับ
getting
get อ่า get อย่างนี้ get คือคือเริ่ม getting แปลว่าเป็นกำลังเริ่มมันเป็นมันเป็น am getting มันกำลังกำลังจะเริ่มไง I am I am เนี่ย I am getting ฉันกำลังจะเริ่มยังไง เริ่มเหนื่อย
ทำไมทำไมไม่มีไม่มีดีอ่ะทำไมถึงพูดคำว่า
เริ่มหิว
getting คะไม่ใช่ getting เหรอ
อเมริกาตัว T ออกเป็นดอเด็กหมดจำไว้เลยครับ คุณตุ๊กกี้
โอ้ โอเคโอเค
คุณตุ๊กกี้จำไว้เลยอ่ะตัว T เป็นดอเด็กหมดนะครับ
โอเค โอเค
จำคราวนี้จำไว้เลยนี่แหละคือสำเนียงอเมริกา บอกว่าแม่มาแบบอเมริกาบอกเขาแม่มาแบบอเมริกาอ่าต้องบอกอย่างนั้น getting I getting เอาดูซิฉันเริ่มหิวว่ายังไงเอาบอกซิคุณเก่งบอกมา ฉันกำลังเริ่มหิวแล้วตอนนี้
I am hungry.
I am hungry ฉัน ฉันเป็นคนหิว ฉันหิวมันก็ถูก
อ้าว
แต่มันเป็นภาษาที่ภาษาไม่ลื่นหูเท่าไหร่ มันถูกร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันไม่โอเค ต้องพูดเอาอารมณ์ใส่เข้าไป I getting hungry ต้องใช้ getting getting am
I getting hungry.
get แปลว่าเริ่ม
I'm
getting
am am getting hungry.
ใช่ ถ้าอะไรที่เริ่ม
Hungry.
เริ่มหิว เริ่มรัก เริ่มชอบ เริ่มเกลียด getting อย่างเดียว อะไรที่เป็นความรู้สึกจากภายในเรา I getting I getting
ค่ะ
I getting I getting tired ฉันรู้สึกเหนื่อยแล้วนะ
I getting I getting
คือเหนื่อยหมายถึงฝรั่งหมายถึงอยากนอนนะ เหนื่อยไม่ใช่เหนื่อยแบบคนไทยนะ ฝรั่งเหนื่อยส่วนมากเขาจะหมายถึงเขาเขานอนเขาไม่ว่างก็ sorry เขาอยากนอนนะ tired ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้น เข้าใจยังไม่ใช่ I getting sleepy ฉันรู้สึกง่วงนอน โอเค sleep sleep แปลว่านอน ถ้าปี้ลงไปก็คือง่วง ปี้ ปี้คือง่วง sleepy ง่วงนอน sleep แปลว่านอน ปี้ก็คือง่วงนอน เข้าใจยังครับ ง่วงนอน
เข้าใจค่ะ
I I getting แต่ถ้า
I getting.
แต่ถ้าคุณพี่ยุพินบอกว่าหนูยังหลงไหล feel อยู่หนูพูดได้ไหม จัดไปคุณพี่ยุพิน จัดไป feel พูดได้จัดไปครับ จัดไป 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 โอเค